It's what you make it.
สวัสดีพี่บุ๋มก่อนเลย
สวัสดีค่ะ
ทุกคนน่าจะรู้จักพี่บุ๋มดี
รู้จักดี
ถ้าเป็นคนสายแก่น ถ้าพวกเธอคือคนสายแก่นพวกเธอต้องรู้จักพี่บุ๋มดี เพราะพี่บุ๋มคือเจ้าของร้าน Pony Stone
ไม่ใช่แค่เจ้าของร้านอย่างเดียว เป็นสไตลิสต์ด้วย
รุ่นเดอะมาก <laughs> รุ่นเดอะมากๆสำหรับพี่บุ๋มก็คือถ้าเกิดแบบใครที่อยู่ทำ
นานมาแล้ว
styling ก็ต้องรู้จักพี่บุ๋มดีทุกคนว่าทั้งงานหวานงานโป๊งานเปรี้ยว แต่งานหวานพี่บุ๋มบอกฉันไม่ถนัดนะ
ไม่ค่อยถนัด
ของพี่บุ๋มต้องงานแบบเผ็ดร้อนแรงเท่านั้น และตอนนี้เห็นพี่บุ๋มก็คือมี Pony Stone อยู่สองที่ใช่ไหมพี่
ค่ะ ค่ะ ก็คือที่เซ็นทรัลเอมบาซีชั้น 3 แล้วก็ที่สยามสแควร์ซอย 2
อ่าฮะ กางเกงที่พวกเธอใส่กันอะนี่อ่ะ
อ่ะ โชว์ให้ดูก่อน
นี่เลย
Yo, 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 yo.
ทั้งลุค
ทั้งหมดนี้หาซื้อได้จาก Pony Stone
ถูกต้องนี่คือลุคจาก Pony Stone ทั้งลุคเลย ก็คือยีน signature ที่เราเห็นทุกคนบนโลกใบนี้ในประเทศไทยใส่กัน
Shit in your drawers, change your dungarees, smoke trees, getting cotton mouth while munchies. Bounce down the block, eat food at Luigi's.
Ass constipated, too much extra cheese.
จะเห็นเยอะมากกางเกงของพี่บุ๋มที่จะเป็นแบบว่าขาดขาดเป็นสไตล์
แต่ช้ำใจไหมพี่ตอนมีของปลอมออกมา
ช้ำใจนิดนึง
ช้ำใจเหมือนกันนะช้ำใจ
ช้ำใจช้ำใจ
มันจะมีช่วงหนึ่งที่แบบกางเกงขาดขาดฮิตจำได้ไหมสักพักโอ้โห
เหมือนกันนะ
ของร้านพี่บุ๋มคือแบบขายดีเทน้ำเทท่าเคยไปถามก็บอกว่าหมดตลอด
ก็คือของพี่บุ๋มเนี่ย ทุกวันนี้ก็ยังหมดนะ ทุกวันนี้ก็ยังหมดเพราะว่าอย่างตอนไปเอาเสื้อของพี่บุ๋มอ่ะเขาก็ยังบอกเลยว่าอ๋อตัวนี้ไม่มีแล้วหมดละส่วนมากสียีนเนาะพี่ที่จะแบบสียีน
Jamboree. I call the ill vibe tip. Word bus. Yo, yo, word. The ill vibe tip.
Yo, word bus.
Yo, yo, word. Cause when I'm in the place.
ไม่ใช่แค่กางเกงยีนขาดขาดแน่นอนที่สุด T-shirt
รู้จักพี่บุ๋มมานานมากจะรู้เลยว่าพี่บุ๋มเป็นคนที่ styling ตัวเองด้วยเสื้อยืดเกือบตลอดเวลาแต่พี่บุ๋มก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆแบบพี่มันมีเสน่ห์ยังไงพี่บุ๋มเสื้อยืดสำหรับพี่บุ๋ม
ใช่ คือเสื้อยืดมันมีบุคลิกของมันน่ะคือมันมีความนอบน้อมมันมีความสบายตัวมันเหมือนเราแสดงออกด้วยความสบายๆมากกว่านะแต่ว่าใน
อ่ะ
character ของมันในแต่ละตัวมันก็ไปได้หลายโอกาส
อย่างเธออ่ะเธอใส่เสื้อยืดบ่อยไหม
ค่อนข้างบ่อยแต่ถ้าบ่อยที่สุดว่าใส่ตอนไหนใช่ไหมตอนอยู่บ้านเพราะรู้สึกว่ามันสบายด
ไม่ จริงเหรอไม่ค่อยได้ใส่ออกมาข้างนอกเงี้ยเหรอ
ี ใส่บ้างอะแต่ถ้าถามว่าใส่ตอนไหนบ่อยสุดเนี่ยคือใส่อยู่บ้านใส่ข้างนอกก็ใส่บ้าง
อ่า
อืม
ลินอ่ะ
เราใส่บ่อยมาก
เอยลินนะเชื่อว่าใส่บ่อย
แต่เราจะแบบ styling ไม่ได้เก่งขนาดนั้นไงมันอาจจะเป็นไปแนวแนวเดิมๆซ้ำๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แต่เขาเป็นตัวเองไงพอเป็นตัวเองแล้วมันดูน่าเอ็นดู
อ่า
อืม
อืม แต่ไม่ได้น่ารักนะอืม
อ่ะทีนี้ถามพี่บุ๋มบ้างว่าถ้าให้พี่บุ๋มเนี่ยเอาเสื้อยืดมาทำ styling หรือว่า mix and match กับแบบ item อื่นๆกว้างๆก่อนอะทำอะไรได้บ้างคะ
item ที่ง่ายที่สุดคือเสื้อยืดกางเกงยีนเนาะแต่ว่าสมัยนี้ผู้หญิงก็กล้าแต่งตัวมากขึ้นคือจะเป็นกระโปรงหนังกางเกงหนังกระโปรงเลื่อมหรือว่าใส่กับแบบ
ฮะ
จริงๆใส่เป็น layer กับเดรสก็น่ารัก
คือจริงๆแล้วเสื้อยืดมันอยู่ได้กับเกือบทุกอย่างบนโลกใบนี้เนาะเนาะพี่บุ๋มเนาะ
เกือบทุกสิ่งใช่เพราะมันเหมือนแบบ option พื้นฐานน่ะ
ฮะ ถ้าใส่เสื้อยืดไปทำงานอย่างนี้ได้ไหมพี่บุ๋ม
ได้ แต่ต้องมี blazer สักตัวหนึ่ง
ฮะ
มีแจ็คเก็ตสูทหรืออะไรก็ได้ที่แบบมันดู
ฮะ
formal ขึ้นไม่ใช่แบบใส่เสื้อยืดร้อนๆแต่ก็อยู่ที่ที่ทำงานด้วยนะถ้าทำงานแบบ
ฮะ
ว่าเขายอมไม่ยอมใช่ไหมู
casual ถ กถ้าเป็นที่ทำงานสายครีเอทีฟมันไม่มีปัญหาอยู่แล้วเนาะ
อ่าฮะ หนึ่งเธอเคยไหมเคยไปช็อปมา Dry Clean Only
ไม่เคยพาไปหน่อยสิ
เลี้ยงหน่อย
อุ้ยตาย
พาไปหน่อย
นี่น่าจะรู้จักใช่ไหม Dry Clean
แต่เราไม่ค่อยได้ใส่ไงชอบใส่เสื้อยืด plain ๆมากกว่า
ขอความแนะนำพี่บุ๋มเสื้อยืดยี่ห้อไหนที่พี่บุ๋มแนะนำ plain เรียบๆง่ายๆที่แบบ เนี่ยแหละ จงไปซื้อซะเพราะมันจะใส่สบาย
เพราะมันจะใส่สบายเลยเหรอ
อ่ะงั้นหนูตอบก่อนขอนำเสนอคือชอบมากที่บ้านมีหลายตัวหลายสีหลายทรง Uniqlo
มันจะมีบางตัวที่มันแบบมันมีหลายทรงไงจะเป็นทรง ผ้ายืดมากยืดน้อยเป็นแบบ ไม่มีแบรนด์ก็มีมีกระเป๋าก็มีซึ่งมันทำคล้ายๆเสื้อวินเทจนะ
ใช
บาง่อันของมันอะ
มีดูมีคำถามดูสงสัย
รู้ได้ไงคือสงสัยว่า บางทีอ่ะมันแบ่งยากมันจะมีเสื้อยืดที่เป็นเสื้อยืดทรงผู้ชายกับเสื้อยืดที่มันเป็นทรงผู้หญิงอย่างเงี้ยสมัยนี้มันยังแบ่งแยกกันอยู่ไหมอ่ะ
อืม พี่ว่าแบ่งบ้างแบ่งบ้างด้วย length ความยาวอะนะ
ใช่
คือถ้าเอาเสื้อผู้ชายมาใส่โอเคอาจจะได้ความเป็น oversize แต่ length มันก็อาจจะดูไม่ oversize มากคือถ้า oversize ก็ต้อง oversize จริงๆไปเลยคือ length ก็จะยาวผิดปกติ
นะ
แต่ถ้าเอาเสื้อผู้ชายมาใส่ก็ให้เป็นแนว casual ไปแล้วกันสบาย
พูดอย่างเงี้ยจะแบบเลือกแล้วพี่บุ๋มบอกว่าไม่ได้ละเดี๋ยวฉันจะแบบ เราจะมาวิชาการไม่ได้ไม่ได้
ๆถูก
เราจะต้องมาแนวสาย styling
อืม
แล้ววันนี้ก็จะให้พี่บุ๋มอะพี่บุ๋มมาเนี่ยยังไงก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าแบบเดี๋ยวต้องมา match ให้ดู
อืม
แล้วเราก็จะดูว่า อยากให้พี่บุ๋มอะช่วยทำให้แบบเสื้อยืดเนี่ยมันอยู่ในหลายโอกาส
อืม
ให้ไอดูหน่อย
ได้
เผื่อโยมมันจะได้นะนี่ไม่ยอมใส่เสื้อยืดออกจากบ้าน
ใส่บ้างก็บอกแล้ว
นางกลัวนางกลัวเสียลุค
เดี๋ยวตีเลย
อยากให้พี่บุ๋มแบบช่วยดูแบบเอ้ยเราใส่เสื้อยืดอย่างเงี้ยแล้วมันสามารถ
อืม
เป็น full look ได้นะพี่เนาะ
อ่ะปาเดี๋ยวไปลองดูกันค่ะ
โอเค อย่างที่วันนี้เราทุกคนใส่มาพี่อันก็ใส่มา
อืมอืม
T-shirt เอาง่ายๆก่อนเลยพี่ T-shirt เนี่ย มันเริ่มมายังไงดีกว่าไม่แต่เราไม่เอาต้องไปย้อนถึงที่เป็นแบบสมัยแบบศตวรรษที่20อะไรอย่างนี้นะเราเอาแค่แบบ
อื ม
เราเอามาในยุคใกล้ๆของพวกเราที่มัน
ได้
เริ่ม
ได้ได้
revolution ใกล้ๆกันมา
ก็จริงๆถ้าเวลาเราพูดถึงประวัติศาสตร์แฟชั่นส่วนใหญ่เขาก็จะ อยู่ใน range ของ100 ปีก็คือตั้งแต่ 1900 มาใช่ไหมฮะทีเนี้ยเราไม่รู้จักหรอกว่าเสื้อผ้า
อ่า อ่าฮะ
ready to wear คืออะไร
ในยุค
ในยุค 1900 จนถึง 1960
Stuff going on outside the house, the pressure, the job, all those things that can weigh you down. Sometimes,
เพราะทุกอย่างคือ
เพราะทุกอย่างมันคือต้องแบบสั่งตัดไงฮะเหมือนแบบลูกสาวไปกับแม่ก็อ่ะหอบหิ้วผ้าไปบอกร้านหรือก็ไปเอาผ้าที่ร้านเลยบอกว่าอยากจะตัดชุดไหนมันก็ได้เป็นชุด
tailor-made ทั้งหมด อ่าฮะ
ที่เราต้องการฉะนั้นเนี่ยไอ้เสื้อยืดมันเกิดขึ้นได้ยังไงมันก็เป็นต้องย้อนไปช่วงสงครามโลก
อ่า
เวลาที่เราจะใส่เสื้อผ้าเนี่ยเสื้อผ้ามันต้องคือมันแร้นแค้นอ่ะเหมือนสงครามอ่ะคือแบบเสื้อผ้าคุณจะใส่เสื้อผ้าหรูหรา
อ่าอ่า จะ <laughs> จะห่ม fur ตัด tailor ไปลบ
ไม่ได้คือไม่ได้คือทุกอย่างมันต้องฟังก์ชันอย่างกระเป๋าเยอะ
อ่ะถูก
มีซิปหรือมีตีนตุ๊กแก
มีหลายช่อง
คืออะไร คือทุกอย่างมันต้องเพื่อความสะดวก เพื่อแบบชีวิตของคนที่อยู่ในยุคสงคราม
เพราะมันความเป็นความตาย
อืม
มันคาบเกี่ยวมา
ใช
ก็เริ่มเป็นแบบพอฟังก์ชันใช่ไหมคะ
่ ใช่ คือฟังก์ชันมันต้องมาก่อน และทีนี้เนี่ยไอ้เสื้อยืดเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการที่มันเนี่ยเป็นเสื้อใน มันคือเสื้อในที่
เสื้อข้างใน
ใช่ที่เอาไว้ซับเหงื่ออย่างเงี้ยฮะ เหมือนแบบคนชั้นแรงแบบคนชั้นที่
กรรมกรชั้นแรงงาน
เออ เออดูแบบดูไม่สุภาพ่อะ
ที ใช้แรงงานที่เหงื่อออกท่ว
<laughs> เอ
เหรอ
มตัวอย่างนั้น
อ คนที่เป็นแบบทำงานในกองทัพที่แบบอาจจะต้องใส่ยูนิฟอร์มแล้วอย่างยูนิฟอร์มทหารน่ะมันเป็นผ้าหนาๆเอ
อ่า พาเวสปอยที่มัน
นึกออกเวลาดูหนังสงครามแล้วจะมีแบบชุดทหารก็จะมีเสื้อยืดข้างในแล้วก็ยูนิฟอร์มทับ
อมัน เออ ใช่ ใช่ ใช
เวลาทำอะไรกิจกรรมกลางแจ้งก็อาจจะแบบถอดยูนิฟอร์มข้างนอกออกเหลือแต่เสื้อยืด
่ ใช่แล้วก็เลยเสือแต่เสื้อยืดก็กลายเป็นมันก็เลย อย่างเช่นบีชองปอเชียถ้าเห็นชัดๆก็จะเอามาใช้ในลักษณะของเสื้อที่เป็นลายทางสีกะลาสีอันนั้นแล้วแหละ
อ่าฮะ ทหารเรือนางก็จะเล่นไปกับกากลาสีไป
อันนั้นก็เป็นรูปแบบหนึ่งของเสื้อยืดที่เราเห็นในปัจจุบันนะฮะ ก็ยังไม่ชัดมากพอมายุค 60 ปุ๊บ ยุคที่มันเริ่มมีการ
Baby Boom
มีเบบี้บูมเกิดขึ้นก็คือหลังสงครามโลกชัดเจนเป็น 10 ปี
คือทุก
ประกอบกับมันมีตัวอย่างให้เห็นนะฮะจากพวกดาราฮอลลีวูดที่เป็น ไม่ว่าจะผู้ชายเอง หรือแม้แต่ผู้หญิงเองที่เขาอยากจะ สร้างภาพของผู้หญิงที่เข้มแข็ง อย่างเช่นอาจจะ match ซึ่งแต่ก่อนอาจจะไม่มีคำว่าเสื้อยืดเลยด้วยซ้ำนะฮะอาจจะเขาเรียกว่าอาจจะเป็นเสื้อ อาจจะเป็นผ้าวูลด้วยซ้ำที่เป็นเสื้อคอกลมแขนสั้น หรืออาจจะเป็นผ้าลินินคอกลมแขนสั้นอะไรอย่างเงี้ย
อย่างที่เราเห็นโคโค่ชาแนลใส่ใช่ไหมคะก็เป็นแบบ
ใช่
ยังไม่เรียกว่าเป็นเสื้อยืดเลยตอนนั้น
ใช่ มันอาจจะเป็นการลดทอนจากเสื้อพูโลเวอร์ก็คือเสื้อพูโลเวอร์หมายถึงเสื้อที่สวมคอแขนยาวอย่างเงี้ยมาลดทอนอย่าง Mademoiselle Chanel อาจจะลดทอนให้เป็นแขนสั้น เพื่อที่จะใส่กับกระโปรง หรือเอาไว้เพื่อที่จะใส่กับ แจ็คเก็ตผ้าทวีตได้อย่างสะดวกมากขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ
เกี่ยวไหมว่าเพราะว่า นางก็มีความเป็นกบฏ นิดๆหมายถึงว่าในแก่นของชาแนลในตอนแรกมันเกิดขึ้นจากความเป็นกบฏ
ใช่ อืม
ของผู้หญิง
อืม
ขึ้นมา
ฉะนั้นเนี่ยภาพเหล่านี้มันก็สั่งสมมาเรื่อยๆ จนกระทั่งเนี่ยมันชัดเจนมากในลักษณะของ pop culture เนี่ยต้องยกให้ตอนช่วงยุค 80 ในช่วงยุค 80 เนี่ยจะเห็นได้จาก เสื้อวงดนตรีร็อกเห็นไหมที่เขาจะมี
อย่างเช่นของเรา
คิส
อย่าง Kiss
ไม่ถ้ากดทุกคนจะจำได้สิก็คือ
ใช่คิส
วงคิส
Kiss Sex Pistols ไอ้พวกวงที่เป็นวงร็อกวงกรันจ์ต่างๆ
อ่าฮะ